สาวกหูฟัง ไอ อี เอ็ม ห้ามพลาดกับ ห้า อันดับหูฟัง ไอ อี เอ็ม ขายดีประจำกลางปี สองพันยี่สิบสาม จัดไปครับ มาเริ่มกันที่อันดับ ห้า ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Queen of Audio รุ่น Vesper นั่นเองครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เพราะว่าเขาให้ character เสียงที่ฟังสนุกนะครับ เบสเนี่ยมีมวลใหญ่แน่น Impact แรง เสียงกลางหนากำลังดี แล้วก็ที่สำคัญเสียงแหลมของเขาเนี่ยไม่จัดจ้านจนเกินไปนะครับ ตัวนี้ยังมีดีไซน์ที่สวยงามอีกด้วยครับ มาต่อที่อันดับที่ สี่ เลยนะครับสำหรับรอบนี้นะครับจะเป็นคิวของตัว Moondrop ในรุ่น Blessing สาม นั่นเองครับ รุ่นนี้ก็อัปเกรดต่อยอดมาจากตัว Blessing สอง นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยมีดีไซน์ที่สวยขึ้นนะครับ body ใสเคลียร์มองเห็น driver ข้างในชัดเจน และเขามาพร้อมกับ driver แบบไฮบริดก็คือใช้ Dynamic Driver สอง ตัวและ Balance Armature อีก สี่ ตัวด้วยกันนะครับรวมกันเป็น หก ตัวทำให้คุณภาพเสียงของเขาเนี่ยดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของเสียงนักร้องนะครับจะมีความหวานแล้วก็เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเลยครับ มาถึงอันดับที่ สาม นะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับก็คือ Campfire Holocene นั่นเองครับผมต้องบอกว่ามีความพิเศษมากๆก็คือว่าหูฟังของทาง Campfire ในรุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับ Driver Balance Armature สาม ตัว เสียงของเขาเนี่ยนะครับมีความอบอุ่นมิติเสียงนี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับก็คือมีการแบ่ง layer ได้อย่างชัดเจน แล้วก็ให้เบสและเสียงแหลมที่กำลังดีเลยแหละครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับแน่นอนว่าเขามาพร้อมกับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวขั้วหูฟังตัว body ของเขานะครับจะสามารถเรืองแสงได้ในที่มืดด้วยล่ะครับ มาถึงอันดับที่สองนะครับสำหรับในรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นของทาง Sennheiser นะครับแต่ว่าเขาจะมาด้วยกันแบบสองรุ่นเลยนั่นก็คือตัว ไอ อี สองร้อย และ ไอ อี สามร้อย ครับซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะมีราคาที่ใกล้เคียงกันมากๆแต่ว่า character เสียงนี่แตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือตัว ไอ อี สองร้อย เนี่ยจะมีจุดเด่นที่มีความชัดเจนของเสียงกลางกับเสียงสูงที่มากกว่าแล้วก็ speed ไวกว่านั่นเองครับส่วนในรุ่นที่เป็น ไอ อี สามร้อย นะครับจะมีเบสที่หนักหน่วงขึ้นนะครับเสียงร้องอุ่นแล้วก็หนา image ใหญ่ขึ้นส่วนในเรื่องของมิติเนี่ยตัว ไอ อี สามร้อย ก็ยังทำได้ดีกว่านะครับถือว่าเป็นอีกสองรุ่นนะครับของทาง Sennheiser ที่ขายดีมากๆจนไต่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองร่วมกันครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะครับที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดประจำร้านมั่นคง online ของเราณเวลานี้เลยนะครับนั่นก็คือตัว Final Audio วี อาร์ สามพัน นั่นเองครับต้องบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยนอกจากตัวหูฟังของเขาจะเป็นทรง ไอ อี เอ็ม ที่ใส่สบายมากๆแล้วนะครับเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวสายที่มี built-in microphone มาให้ด้วยนะครับเหมาะกับการที่แบบเราจะใช้งานประชุมเล่นเกมหรือจะใช้คุยโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะครับซึ่งในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีจุดเด่นอยู่ตรงที่มิติเสียงของเขาเนี่ยมันเกินราคาไปมากๆครับด้วยความที่ทาง Final Audio นะครับเรามีการจูนเสียงในเรื่องของตัว วี อาร์ สามพัน เนี่ยเพื่อให้เหมาะกับการเล่นเกมแล้วก็ดูหนังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องมิติเสียงของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเกินกว่าหูฟังใน range ราคาเดียวกันเนี่ยมากทีเดียวครับและแน่นอนครับว่าในรุ่นนี้นะครับราคาของเขายังเป็นมิตรมากๆอีกด้วยนะครับจะอยู่ที่ ส สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม วี อาร์ สามพัน ถึงขายดีมากๆเป็นอันดับที่หนึ่งครับ และนี่ก็คือ ห้า อันดับหูฟัง ไอ อี เอ็ม ที่ขายดีประจำกลางปีนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดดูแล้วสนใจแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ หรือจะแวะเข้ามาด้วยตัวเองก็ได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ